สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่กาญจนบุรีครับ มาล่องแก่งที่ชุมชนแม่น้ำน้อยนะครับ น้ำค่อนข้างน้อยนิดนึงนะ เขาบอกว่าเรามาช่วงประมาณสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบห้า เมษายน จะมีกิ่งไม้มีอะไร เราต้อง
หัว
คอยดูดีๆ ระหว่างทางก็จะมาประมาณนี้ครับ มีต้นไม้สีเขียวขึ้นเต็มสองข้างทาง น้ำใสครับ น้ำค่อนข้างใสเลยเราก็พายไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจุดแวะโดดกระน้ำ นี่แวะโดดน้ำครับ ก็จะมีไกด์ประมาณสองคนนะครับที่พาไป แวะโดดน้ำกัน น้ำไม่ค่อยลึกมากครับ จะมีบางช่วงลึกบางช่วงถ้าไปเป็นกลุ่มนี้จะสนุกมากครับ ก็ไปตามร่องน้ำนะครับ จะมีน้องๆ เยาวชนที่ปิดเทอมนะครับ ช่วงนั้นพาเราไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวพี่ต้องหยุดรอผมตรงนี้ก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวให้น้องไปก่อน
นี่ครับ บางทีก็จะเห็นนกยูงนะ ออกมาหากินตามธรรมชาติของเขา สวยครับที่นี่สวยร่มรื่น นี่ไปหน้าร้อนนะ น้องๆก็พายไปก่อน เป็นแนวทาง น้ำค่อนข้างเชี่ยวนิดนึงนะ เป็นบางช่วง ก็จะมีน้องๆครับ ดูแลอย่างดีครับ เด็กๆที่ปิดเทอม แล้วก็นี่ครับน้ำตก น้องเขาจะพาแวะน้ำตก สวยครับน้ำตกสวย เย็นมากน้ำตก เราว่าจะแวะเล่นน้ำตกกันสักพักหนึ่ง น้ำตกเย็นมากครับ สวยครับสวย น้ำตกเป็นน้ำตกเล็กๆนะ นี่เขาจะให้ใส่ใส่ชูชีพนะ ทุกคน เดี๋ยวแวะเล่นน้ำตกสักพักแล้วก็จะไปต่อนะครับ นิดนึง ก็จบทริปแล้วครับสำหรับชุมชนแม่น้ำน้อย